สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ชมฝีมือนะครับ ตัดต้นหญ้าแล้วก็ต้นไม้เล็กๆนะครับ ที่อยู่หลังตัวตึกนะครับ ใช้เวลาประมาณ 8 วันนะครับ ดูกองใหญ่แค่ไหนครับ ตกแต่งกิ่งไม้ ตกแต่งบริเวณหลังตัวรีสอร์ทนะครับ แล้วก็บริเวณหลังบ้านด้วยนะครับ ดูนะครับ ฝีมือ ทำคนเดียวนะครับ ทำคนเดียว ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 8 วัน ดู ก่อนหน้านี้จะรกมากนะครับ คือมองไม่เห็น แทบจะมองไม่เห็นพื้นเลย อันนี้อีกกองหนึ่งนะครับ แล้วข้างหน้าก็มีอีกกองหนึ่ง ตรงนี้เอาไว้เผื่อช่วงปลายปี เผื่อใครอยากจะมาตั้งแคมป์ มานอนเต็นท์นะครับ ก็ได้อยู่ อันนี้อีกกองหนึ่งนะครับ เศษกิ่งไม้ ใบหญ้า ดูนะครับ ฝีมือไหมครับ ฝีมือ ดูครับเนี่ย จัดการคนเดียวเลยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 8 วัน ความยาวของพื้นที่เนี่ยน่าจะประมาณสัก 60 เมตรได้นะครับ 60-70 เมตรได้ ตรงโซนนี้นะครับ เหมาะที่จะกางเต็นท์ได้นะครับ อันนี้จะอยู่หลังตัวรีสอร์ทนะครับ ฝีมือการตัดกิ่งไม้ ตัดหญ้านะครับ ของข้าพเจ้าเอง ดูนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอาคารรีสอร์ทเนี่ย ดูนะครับ ว่าฝีมือขนาดไหนครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ